มาบ้างไหมคะ
คือตรงเนี้ยก็คือพยายามที่จะบอกให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเท่าที่จะทำได้แล้วแหละ
อืม
แต่ว่า มันจะมีเรื่องของ วงการสีส้ม ที่ ทำให้ศาสนาเราเกือบจะเสื่อมเลยแหละ ไม่ใช่เกือบจะเสื่อมแบบที่เราเห็นอยู่นะมันหนักจนชนิดที่ว่าต่างชาติอาจจะมองว่าเราไม่ใช่เมืองพุทธอีกต่อไป
อืม
มันจะมีเหตุการณ์ที่ให้รู้สึกขนาดนั้น
เป็นปีหน้าเนี่ยเหรอคะหมอปลายคือมันมันมันจะเริ่มอ่ะช่วงเดือนไหนพอจะบอกได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันเริ่มตั้งแต่ประมาณกลาง กลางเดือนมกรานี่แหละค่ะมาแล้ว
เป็นชนวนมาจากอะไรหมอปลายพอจะแง้มสักนิดนึง
การทำตัวของเขาเองเลยแล้วก็การโกง
อืม
แล้วก็เป็นโกงจากวัดใหญ่แล้วก็มีเรื่องของเอ่อการมั่วสุม สีกาอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งจับได้คาหนังคาเขาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วข่าวก็แพร่กระจายไปทั่วโลกอะไรแบบเนี้ย
อืม
เสียชื่อหนัก
อืม
อืม
ก็คือต่างชาติจะมองเราละว่า
ไม่ใช่เมืองพุทธแหละ
อืมแล้วมีใครจะเข้ามาแก้เรื่องนี้ไหมหมอปลายคะ
ค่ะ จริงๆเขาต้องรู้ตัวเขาเองเนาะเพราะเขาเป็นคนสอนคนอื่น
อืมคนนี้คนดังไหมคะหมอปลายคะ ดังเลยเหรอคะ ถ้าเป็นระดับไล่ว่าเป็นพอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นระดับ
วัดหลวงวัดใหญ่ไม่ใช่วัดหลวงวัดใหญ่เกือบเกือบวัดหลวงเลยแหละ
อยู่ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดอะ
ไม่แน่ใจค่ะแต่เห็นวัดใหญ่รู้แค่นี้แล้วก็ไม่ได้อายุเยอะขนาด
อืม อืม
ไม่ได้อายุเยอะขนาดนั้นประมาณสี่สิบห้าสิบประมาณ
เป็นเรื่องแบบเสื่อมเสียหนักเลยเหรอถ้าถ้าไล่ระดับนี้คือสีแดงเลยไหมหมอปลาย
แดงแป๊ดเลย
อืม
ให้ให้เลเวลร้อยอ่ะ ค่ะ
เลเวลร้อยเลยเหรอคะ
ใช่ ค่ะ
โอ้
ก็โหดอยู่ ก็ขอให้ขอให้เขาไม่ทำอะไรแล้ว <laughs> ขอให้หยุดหยุดแค่นี้
อืม อ่า แต่แต่จริงๆมันก็คือยังไงมันก็ต้องออกมาเจอไหมหมายถึงว่าชนวนอันนี้มันอาจจะทำให้ได้เห็นความจริงอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
มีคนฟ้องอ่ะมีคนทนไม่ไหวแล้วก็ฟ้องอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าเป็นวัดเดียวหรือว่าเป็น
อืม วันนี้น่าจะมีวัดสาขาด้วยมั้ง
อืม
อืม
และอย่างเรื่องประเด็นของอ่ะในแวดวงสงฆ์เนี่ยที่เป็นประเด็นดราม่ากันอยู่จะมีอีกไหมในปีหน้า
อืม ค่ะ ปานมองว่าของปีหกเจ็ดมันเป็นเรื่องตลกเนาะ
อ่า
ทำอะไรกันก็ไม่รู้งงๆ
อ่า
แต่ปีหกแปดมันเป็นเรื่องที่มันหนักกว่านั้น
อืม
เรื่องของ โดยเฉพาะกลุ่มอาจารย์กลุ่มที่สอนคนนี่แหละจะเป็นกลุ่มที่โดนโจมตีหนักแล้วก็ทำพูดอะไรให้ให้เกิดการเสื่อมเสียด้วยตนเอง
อืม
อืม
แต่ก็จะมันจะเห็นเลยใช่ไหมว่าแบบออกมาเป็นข่าวใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ชัดเจน ใช่ค่ะ
อืม
อืม
อันนี้คือหมอปลายอยากจะฝากเตือนด้วยไหมตัวเขาถ้าเกิดว่าเขายังไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย
จริงๆเขาทำอะไรเขาก็ต้องรู้ตัวกันหมดแหละเพราะว่าเขาก็ต้องฝึกเขาก็ต้องสวดมนต์เนาะเราเป็นคน
อืม
ธรรมดาเรายังมีกิเลสอยู่แล้วก็ ก็ไม่พูดอะไรมากดีกว่า